โอ้ย
ไปเอาแม่เขาก็เห็นหลังแล้วอ่ะ หลังตัวมันไงเออไปขี่มานี่โอ้เขานำมัน
ผมก็บอกผมครับ
เขาไม่เห็นโอ้
เฮ้ยใครจับงูได้เฮ้ย
ย เห็นตัวปะ
มีงูมีงู
เห็นตัวไหม
น่าจะบ่แม่นงูเห่างูโอ้งูอันนั้น
โอ้
งูทางหมกเผาหรือเปล่า
โอ้เว้ยเว้ย โอ้ ยักก่อนนะพี่เด้อโอ้ย
มีงูมีงูไว้งู มาคิมมาเอางูจากหัวไหมเฮ้ย ไหนล่ะงู
มันออกจากหัวผู้ไอ้เหมือนกันสิ ขารถขารถ
เฮ้ย
ผู้ขับบาปไหมครับ
เฮ้ยงูยังวะ
มันเป็นงูเห่าเหรอครับกู
อุ้ย
งูบ่มีพิษหรอกครับคืองูหนาคืองูสิง
ผมเองครับ
ตาไม่มีพิษมึงคือไม่มาจับวะตา
งูนี่ตัวไหนแม่ มันแกล้งตายดีๆงูนี่ งูแม่ซอยมันไรคนใหญ่
เอาเป็นไหมเนี่ยเป็นไหมเนี่ยใครเป็นมาไหม
โอ้ยเอาไปแค่ไม่เฮ้ย มันบ่แม่นงูมัน
เพราะว่าเปิดประตูนี่ให้มันหลอกไปไหม
บอยว่าขามัน ขา เวลาเขาของนะเออจัดการเลย
ออกไปเวลาทำสวนก็ตายตัวคนไหม
เออเอ้ยมันโดดสักคนเนี่ยกัดเด่นมันไหลคนนี่งูแม่ซอยนี่
ตาย
ตีเหมือนตีหำนี่ไหม
ตีเองละ
เด้อ
มันกัดตีนผมแม่
เมเดี๋ยวเรา
กัดตีนดิ
เปิดเบิ่งมีฟันเหมาะเออ
เอาให้มันสนิทเอาให้มันสนิท เอาให้มันสนิท ตาตาหม้อต้มตาหม้อต้ม
เบิ่งเปิดเบิ่งใส่
มันอันนี้เลยแต่ว่าไม่ยัง
โอ้เรียบร้อยครับ
โอ้ย
กูกล่องบ่บอกผมเนาะ
เขาไม่เห็นเขาก็ห้องน้ำเขาก็ยานหิวรอยมันตายตายตาย
แต่เขาไปเอานมก็ไม่เห็นเนาะ
เอ๊ะถ้ามันฉกใส่ตูดกูก็
ใส่หนังก็ด้วยหนังก็ด้วย
ใครดูดตูดเขาเนี่ย
จะว่าจะพูดมาเห็น
อุ้ยมันดูเขาว่าล่ะ
เดี๋ยวล้างเลือดล้างเลือด
เปิดก็ไม่เห็นเนาะมันบ่
มันเป็นงูหยังขึ้นมา
อันนี้ก็ไปเปิดประตูเอาไว้
มันเป็นงูอ่างเปล่าครับ
บ่กัดคนเนี่ยเนาะ
กัดแล้วครับ
มีผิดบ่
มีแล้วครับ
มีเบิร์ดละครับแต่ว่าอ่อน
แต่มันอ่อน
โอ้
มันคืองูอย่าง
นะครับ บ่น่าจะเป็นงูทางเผาไปนะครับ
ๆแม่น
ไว้ฟังไว้ฟัง
นะครับ แต่ว่างูนี่มันแกล้งตายเป็นเนี่ย
แม่นครับมันนิ่งครับ
เออ งูมันแกล้งตายนะครับ งูพอดูเลยนะครับ โอ้เรามาระวังนะครับ ตอนนี้นะครับ โอ้ตาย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 
ลงได้เนี่ย
เรียบร้อยครับ